สำหรับใครที่ชอบโมเดล figure อนิเมะอย่าลืมกดติดตามเปิ้ลอาร์ตสตูดิโอและพบกันกับกิจกรรมมากมายกับการประมูลแล้วเจอกันใน TikTok เปิ้ลอาร์ตสตูดิโอขอบคุณครับสวัสดีครับผมเปิ้ลอาร์ตครับมาพบกับเกมที่มีชื่อว่า SAMKOK Fantasy นะครับผมเกมนี้ก็เพิ่งเปิดวันนี้เป็นวันแรกเลยนะครับผมก็รู้สึกว่าเป็นแฟนสามก๊กอยู่แล้วนะก็เลยว่าอยากจะลองเล่นสักหน่อยก็
女の子の気持ちって
ผมได้ไปดู tier list
よくわからないんだよ。
มาเบื้องต้นนิดนึงละก็คือว่าผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันแต่ว่าตอนเนี้ยมันมี ตัวละครจูล่งเข้ามานะครับผม
天下創生、
ซึ่งตัวเนี้ยผมคิดว่า
常に我が心に。
มันปั้นง่ายนะครับช่วงต้นเกมแต่ว่าไปดู stat แล้วเนี่ย5ระดับดาวมันเท่ากันนะผมว่าตัวนี้มันก็ไม่เก่งเท่าตัวอื่นเท่าไหร่นะแต่ว่า พูดถึงว่า <laughs> ต้นเกมใช่ไหมมันก็พอที่จะเล่นแบบได้ใช่ไหมเพราะว่ามันอัพง่ายแล้วก็เหมือนเห็น login แล้วมันมีแจกด้วยนะผม
すでに行ってしまった人々。
โอเคแล้วก็มี ตัวละครตัวหลักแล้วก็สัตว์ตาเทพนี่ผมค่อนข้างน่าสนใจนะแต่ตอนนี้เหมือนเห็นในกิจกรรมนะกิจกรรมช่วงนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะก็จะมี เนี่ยครับผมอยากได้ตัวนี้นะผมว่าสวยดีไม่รู้ว่าเก่งหรือเปล่านี่เนนจีนะแต่ว่าเกม OMG นะค่อนข้างที่จะเก่งนะ
私の仲間になる。ならばせいぜい早死にしないようにする。
มันมีกิจกรรมตัวเนี้ยแล้วก็ อันนี้มันน่าจะเป็นร่าง UR ใช่ไหมโอ้โหหรือว่าสกินวะ แนะนำขุนพล
私の仲間になる。
ซึ่งว่าตัวเนี้ยโอเคเลยนะ
私の仲間に。
โอเคครับตอนเนี้ยเราเข้ามาเล่นกันแล้วผมก็ลองฟาร์มไปสักพักหนึ่งก็ตอนนี้วิว28นะครับพลังประมาณ 46,000 ครับแล้วก็ตอนนี้ใส่โค้ดมาละปั๊บอ่ะรับก่อนเลยแล้วกันปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ก็แจกของแจกก็มีประมาณนี้นะครับก็อาจจะไม่ค่อยเยอะเหมือนที่ในโปรโมทโฆษณาเท่าไหร่แต่ว่าเข้าใจครับต้องค่อยๆเล่นไปตอนนี้ผมมีตัวเปิดอยู่นะ
天下創生。
มีอยู่37ใบเนี่ย ค่อนข้างที่เยอะครับโอเคผมก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะมาสุ่มตู้นี้ก่อนเลยกันนะผมว่าน่าจะมีดวงกับเกมนี้รู้ปะเพราะปกติผมค่อนข้างที่จะเกลือนะผมมาเราเริ่มกันเลย ใช้10ตัวครับในการเชิญเนาะมาดูเอฟเฟกต์การเชิญหน่อยดิ ผมว่าโอเคอยู่นะ สำหรับค่ายเกมนี้นะผมก็เป็นค่ายเกมเดียวกับ OMG แหละค่ายเก่านะค่ายจากต่างประเทศด้วยแหละ
あなたの刃に。
今度はあなたに従えばいいの？
ตัวอะไรครับเนี่ย
そう。
待ちきれないぜ。
โอ้
修羅に
ไม่มี SR เลยเหรอ
この残酷な世を共に正そうぞ。
หรือว่ายังไม่ถึงเวลาวะ
あなたの刃に。
เชดเอาเรื่อง
城攻めなら
ตัวซ้ำนะ <laughs> แม่งตัวแจก
私にお任せを。
ในดัน
高騰がそなたの盟友となるぞ。
ซุนกวน พวกมึงนี่แจกในดันไม่ใช่วะจำไม่ผิดใช่ไหม
そうじ
เฮ้ย
あざ直し。
มาแล้ว SR ตัวเฮียอะไรวะเนี่ย <laughs> มันจะโหด
弱い男に従う気は。
นะ แต่ก็แค่เหมือนใช่ไหม โอเค โลแรก ประเดิมด้วยแค่นี้ก่อน โลต่อไปต้องมาละ ปึ๊บ skip เลยแล้วกัน
水上かける遊興
เพื่อความรวดเร็วนะผมกำหลิงว่ะ
観念こう。
โอ้โห มาอยู่ในเกมนี้
あやつらはただの庶民。
อ่อนดอยเลยทีเดียว
奴らに
<laughs> แล้วเล่นใน OMG เนี่ยโคตรโหดใช่ไหม
俺様こそが霊領大将
ปึ๊บ
あなたが頭のいい人だといいんだけど。
ว้าว มาแล้วผม
こんにちは。今日も。
skip เลยได้ไหม รู้เลยว่าเกลือ skip แม่งเลย ใช่ <laughs> ไหมเอาอีกรอบมามีสิครับผม ปั๊บ skip ไปเลยปึ๊บ
戦の要は
skip เลย
あの方。
เกลืออยู่แล้วเกลืออยู่แล้วเกลือโห
花公園が。
แสดงว่า SR นี้ไม่ได้ออกง่ายๆนะผมปั๊บอันนี้อะไร โอ้ได้สุ่ม SR แบบสุ่มอีกครับแล้วก็ต่อไป อันนี้เป็นอันนี้นะผมไม่รู้ว่ามันจะดีหรือว่ายังไง ปั๊บโอ้มันได้เศษแล้วก็ได้เป็นวัตถุดิบในการอัปเกรดด้วยนะ ถือว่าโอเคนะมา ปึ๊บ อันนี้น่าจะเป็นที่อัพ พลังอันเนี้ย แป๊บหนึ่งปึ๊บ แต่ว่าขั้นสูงนี่ถือว่าดีปะถ้าจำไม่ผิดว่ารู้สึกว่ามันหายากอยู่นะ
お前の見た目悪くないというよう。
เฮ้ย ตังไป มาแล้วตังไป เอาเรื่อง โอเคต่อไป ตอนนี้ผมไม่มีละเดี๋ยวผมดูว่าผมมี อะไรบ้างโอ้มันขึ้นมาเด้งพึบเลยอ่ะ โอเคผมต่อมาเดี๋ยวเรามาดูอันนี้กัน ผมมี การันตี SR อยู่สองตัวนะอันนี้คือยังไม่ได้เติมนะอันนี้คือแบบ แจกฟรีล้วนๆนะผมเดี๋ยวเราค่อยๆไล่ดีกว่าปั๊บ อะไรไม่รู้นะกัก อันนี้ใช้ไปเลย โอ้ยอันนี้เลือกได้ครับผมอันนี้เก็บไว้ก่อนแล้วกัน ต่อไป อันนี้แหละอันนี้มันสุ่มนะผม2ตัวเลย
天下を治めるに
กุยแกโห
良き計略がございます。
ลอยอยู่นะทำไปเล่นไป แล้วก็เต็งฮอง
怖がんなよ。俺が助けてやる。
เหมือนถือคงจะคู่นะ ถือว่าเท่นะ อันนี้วี30เปิดได้นะผม มันจะได้ใบรับสมัครอีก10แล้วก็หยกอีก60,000ถือว่าโอเคนะผมว่า แล้วก็ไอเศษนี้ที่เราเปิดได้ใช่ไหมน่าจะอยู่ที่ตัวละครหลักแล้วก็มาที่ศาสตราเทพนะไง อันนี้ได้จากดันที่ฟาร์มด่านทั่วไปนะไม่ได้เติมนะ หลอนทั้งหมดเลยได้ปะ ปึ๊บ พลังขึ้นมาอีกติ่งหนึ่ง เอาเรื่อง ประมาณนี้เลยไหม แล้วก็เดี๋ยว ปึ๊บ นี่ไง ภารกิจสำเร็จ ภารกิจค่อนข้างเยอะนะ เอาเรื่องเลยแหละ กิจกรรมก็เช่นกัน มาแล้ว
私の仲間になると？
โอ้ย อันนี้ขาดอีกใบหนึ่งป่ะเนี่ยสรุป
ならばせいぜい早死にしないようにすることだ。
ทาสู้ อุ้ย นี่ไง ครบแล้ว10ใบ โอเค ปึ๊บ อันนี้อะไร ว้าว ช่วงเช้ารับ ได้5อันเลยเหรอ งี้ฟาร์มเวลได้30ได้เลยปะ เฮ้ยเอาเรื่อง แต่ก็ดืนเลย
天下創生。
ผมมี10 อัน มาครับ ลุย ซีไปเลยปะ
老いぼれで。
อ๋อหองตรง
いやー。
เตียวครับ เฮ้ย เหมือนจะโหด
あなたが私の新しいご主人様ね。
เพราะว่ามันดูเท่ๆยังไงก็ไม่รู้ แต่ตอนนี้เอนาพึบแล้ว แต่มันจะเหมือนแบบ เกม OMG ไหม ที่แบบว่าเราต้องลงแบบตัวเดียวกันเพื่อที่ว่ามันจะมีพรสวรรค์อะไรปะมี
私がみんなを守るわ。
passive อะไรไหม ไม่รู้ว่ะ แต่อันนี้มันเป็นแบบ ยุทธันว่ะ งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาต มันเกิดใหม่มันได้เลยวะ
あなたの刃。
มันกดตรงไหนนะแป๊บนึงนะ ผมกดที่ จัดทับแล้วก็ เปลี่ยนจัดทับใช่ไหม เราจะใส่ ตัวอะไร เรามีอยู่ประมาณ4ตัว ผมมี V อยู่2ลองใส่ให้มันเป็นทีมเดียวกันไหม แต่ว่า2ตัวเนี้ย ตัว R 2ตัวแรกอะผมเห็นเขาว่าต้นเกมมันแบกได้นะ เพราะว่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน
私がみんなを守るわ。
<laughs> เอาอะไรวะ แล้วเราไปเห็นที่ไหนมาใช่ไหม
私がみんなを守るわ。
เนี่ย อัพดาวได้ ปึ๊บ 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 เอาเรื่อง อุ้ยมันใช้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
私が
ทำเล่นไปเกมนี้ อันเนี้ย อัปเกรดทั้งหมด โอ้ มีกดอัพทีเดียวเลยวะ <coughs> โอเค ถือว่าค่อนข้างไว แล้วก็อัพดาว ขึ้น1ดาวเลยวะ เฮ้ย เอาเรื่องมาแล้วผม ปึ๊บปึ๊บ เอาแล้ว ยังไง น้องกระต่ายสีชมพู
希望の。
แต่เสียงโคตรน่ารักแล้วผม เปลี่ยนเลย เดี๋ยวผม อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆละ อันนี้เป็นดาบ ผมมีแท้งอยู่1ใส่แท้งสัก2ตัวไหม แต่อันเนี้ยน่าสนใจ สับเลย แฮหัวเอียน อันนี้ก็น่าสนใจนะ มีแต่ตัวน่าสนใจนะผม แต่ไหนๆไหนๆก็ เอ้ย ผู้หญิง2ตัว งี้ได้ปะ เชด เอาเรื่อง คือของมันไม่ต้องจำเป็นต้องเกิดใหม่ คือมันแทนที่เลยนะ อันนี้คือ ค่อนข้างดีครับผม อัพเกรดทั้งหมดเลย ปั๊บ แล้วก็อย่างนี้ ใส่รัว ปึ๊บ ดูว่าพลังผมจะขึ้นมาเท่าไหร่ ปั๊บ ปั๊บ มีพัฒนาทั้งหมดเลยนะ พัฒนาทั้งหมดใช่ไหม มีปะ อัปเกรด อ่ะเดี๋ยวนะ มันก็เหมือนกันปะ เออเหมือนกันเหมือนกัน โอเคประมาณนี้ สำหรับการอัพตัวละครแล้วก็ได้ เอามันจัดตำแหน่งได้ไหมอ่ะ ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวนะมันกดยังไงวะ ปรับตำแหน่งการยืดอ๋อนี่ เพราะว่าตอนนี้มีแทงใช่ไหมหน้า tank damage ผมเอา support ไปด้านหลังเดียว เฮ้ย ดิปโป้นี่ผมได้มานะครั้งแรกที่สุ่มที่มันการันตีให้นะ ก็เลยเอามาเล่นดูค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะผมไปดูใน tier list มาแต่ก็ตอนนี้ก็เล่นไปก่อนนะผมตอนเนี้ยมีอยู่อีก 4,000 กว่าผมว่าผมจะสุ่มเพิ่มเว้ยเผื่อได้อะไรแหล่ๆแล้วเดี๋ยวไปดู
天下創生、
tier list ทีเดียวไหม
常に我が心にあり。
ผมมีอยู่มันซื้อได้ไหม อันละ250อ่ะคือโลละ 2,500 ว่างั้นผมซื้อได้ หรือว่ามัน ตอนนี้มี2ใช่ไหมเราซื้อมา8ปั๊บอีก10อันไป อีก10อันไปครับทุกคนปึ๊บ โอ้โหเฮ้ย double เขาทูแล้วก็ double จงหยง เอาเรื่องปะเนี่ย แต่เนี้ยน่าสนใจ
天下創生、
น่าสนใจปะ
常に我が心。
เฮ้ยเอาอีกแล้วอ่ะ
天下創生、
ไหนดูแพ็คดิ
常に我が心にあり。
เชี่ย โคตรเอาเรื่องเดี๋ยวผมไปดูในเว็บก่อน ไปดูในเว็บว่ามันยังไง
天下創生、
มันออกยากไหม
肝心の志とは、
อันนี้ไอตัวนี้มันต้องเอาปะ
すなわち死あるのみ。
ถ้าเอาตัวนี้ก่อนใช่ไหมต้องเอาตัวนี้ก่อนหรือเปล่าไหนดูดิ หรือว่าเอาตัวนี้ได้เลยวะ
天下、肝心の志と。
เดี๋ยวนะ สุ่ม แต่ผมว่าต้องเอาตัวนี้ก่อนหรือเปล่าผมก็เลยไม่เป็นว่ะทุกคนอันนี้ไม่ได้ศึกษาอะไรมาเยอะเลยนะ
肝心の志とは、
คืออันนี้มาด้นสดเลย
天下創生、
มาเดี๋ยวก็ดูเลยเดี๋ยวเราไปดูในเว็บร้านค้าก่อนนะครับโอเคทุกคนตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ในเว็บแล้วนะครับผม
常に我が。
อันนี้เป็นโอ้โห มันขนาดนี้เลยเหรอทุกคน
すでに行ってしまった人々、
ดูดิ Hot Time
思いを馳せる必要はない。
ซื้อบริการเงินมันกดบวกเรื่อยๆเลยปะ อ๋อ ซื้อได้ไม่เกิน1แพ็กเกจงั้นเดี๋ยวเราจัดแพ็คอะไรมาก่อนเลยแล้วกันเรียบร้อยครับผม7บาทตึงๆเลยไงแล้วก็ไหนดูแพ็คต่อไป อันนี้ก็14บาทครับผม
心を惑わされることなかれ。
ก็จัดไปเลย
さすれば
อันนี้อะไรวะ 3,700เอาเรื่องกันนะแต่ว่าเอา14บาทมาก่อนโอเคครับเรียบร้อยนะผม
強くなれよう。
ต่อไปแพ็คต่อไป เฮ้ยมันไหลมาเรื่อยๆเว้ยเดี๋ยว อันนี้มันเท่ากันวะ6,900อ๋อมันเป็นแท้งทำเฉยเว้ย ไอ้3อันนี้ก็ไม่มีอะไรละเพราะว่ามันก็เหมือนกับอันที่ผมซื้อไปเห็นไหม
心を惑わされることなかれ。さすれば強くなれよう。
ก็คือตอนนี้ผม อ่ะเดี๋ยวเรา ลองจัดสัก955ใบ995ใบ มา
天下創生。
โอเคครับเรียบร้อยแล้วก็โอเคเราเข้าเกมมาดีกว่า มาแล้วผม
我戻れり。
บอกเลยว่าพึบๆนะผมขึ้นมาแบบรัวๆปั๊บ
今こそ天下を定めてみせよ。
โอเคต่อไปเดี๋ยวเราจะทำการสุ่มจูลงกัน ก็เราจะใช้ร้านค้านี่แหละ
天下創生、常に我が心にあり。
อันนี้เท่าไหร่ผมมีอยู่ปะ900คูปอง มันได้น้อยนะผมว่า600คูปองได้10อันนี้300ได้15เอ้ย ทำไมมันโหดจังวะ60
すでに行ってしまった人々に
มาแล้ว
思いを馳せる必要はない。
ปั๊บ 300ปั๊บ ร้านค้า ก้อนนี้600คุ้มปะเนี่ย600นี่เหมือนจะไม่ค่อยคุ้มเดี๋ยวเก็บ
我戻れり。今こそ天下を定めてみせよ。
เดี๋ยวนะ ถ้าสมมุติว่าเรา
天下創生、
เอา แลก
常に我が心にあり。
ใช่ไหมมันแลกได้ใช่ไหมผมจำไม่ผิด ผมมี600แลกครั้งแรกได้คูณ2ก็คือได้2ใบโอ้โหผมว่าซื้อแพ็คอะคุ้มสุดแล้วครับทุกคน
天下創生、天下創生、
จากการคำนวณแล้วซื้อแพ็คดีกว่า
常に我が心にあり。
นะ ตอนนี้ผมมีอยู่21 30ไปเลย มา ลุยเลย <laughs> ใบสุดแล้วอยู่ที่มาม่าทุกคนโอเค
天下創生、常に我が心にあり。
มา จูลงสายฟ้า เฮ้ยแต่50ครั้งนี้เราการันตีใช่ไหมตอนนี้เรามี30ทุกคนคิดว่าเราจะได้ปะ เอ้ย เดี๋ยวนะมันมี รางวัลเติมครั้งแรกนี่ไง
我が同志たちよ。
โอ้โห
わしはお主らが現れるのを
มันเปิดให้เลยว่ะทุกคนสุ่มโจโฉ
ずっと待ちわびておったぞ。
เหมือนจะโหดนะครับเดี๋ยวไปดู tier list อีกทีแล้วก็นี้ skin น้องครับผม วัยเยาว์เลี้ยดิงสา ใส่เลยปะ โอเคผมมาใส่แล้วก็บึ้มเลยครับ skin ระดับมหากาพย์นะ ค่อนข้างที่จะ <laughs> ค่อนข้างที่จะอึ้มคึม
夏ってなんだかウキウキしちゃうよね。
น้องค่อนข้างน่ารักนะผมแต่เสียดายเป็นระดับ R นะแล้วก็เล่นๆไปก่อนนะอย่าเพิ่งไปซีเรียสอะไรมากมาย อันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน
天下創生。
มันเป็นกิจกรรมของมันหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปสุ่มกันก่อนไหม สุ่มกันก่อนเลยดีกว่า มาครับผม
天下創生。
30 โล จัดไป30 โลเลยเหรอใช่วะ <laughs> เฮ้ยมาแล้ว10 เศษ
天下創生、常に我が心にあり。
25ปั๊บ มาแล้วอีก10 เศษ เฉลี่ยครั้งละ10 เศษแล้วทุกคน เฉลี่ยครั้ง10 เศษเมื่อเรากดไวไปวะ เฮียมาแล้ว5 5 เศษเริ่มใจคอไม่ดี15 เศษ หมดแล้วผม โอ้โห
我戻れり。
ทุกคนแม่งออกรถสุดท้ายพอดีเกือบซวยไหมล่ะเฮ้ย
今天下を
มาแล้วผมแล้วคือยังไงเราเล่นได้เลยปะหรือว่าผมคิดว่ามันต้องหาก่อนหรือเปล่า
天下ああ。
จะทับ ไหนดูดิเปลี่ยนลิโป้ใช่ปะ
俺を呼んでいるの。
เปลี่ยนเฮ้ยเล่นได้เลยทุกคน โอ้ อ้าวเรื่องทุกคน งี้เราต้อง
天下天下創生、
อัพแบบ สุดๆเลยปะ
常に我が心にあり。
รีวิวจุลงเลย ต่ำกว่า50อันนี้เป็น passive ปะ อ๋อเป็น passive ป้องกันกันเลยเหรอ HP เพิ่ม10มันก็ โจมตีเปอร์เซ็นต์ HP สูงกว่าอันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่
すでに行ってしまった人々に
สร้าง damage ต่อคนมาดูกันประมาณ 15% อันนี้เรามาใส่
思いを馳せる必要はない。
damage เลยปะ เรามาใส่ damage เลยก็ได้ปั๊บ 10% ผมว่ามันน้อยไปนะเด้งเลือด เราเลือกขึ้นบวก4เลยปะต้อง80เค
我戻れり。今こそ天下を定めてみせよう。
ค่าพลังใจ
天下創生、
มอบ
常に。
อันนี้เกมนี่คือเอ้ยได้อยู่แล้ว อ๋อมันเป่าให้เลยมันเป่าให้เลย แม่งเป่ากับผมแบบซองจินอู <laughs> ตั้งชื่อในเกมว่าซองจินอูนะ เฮ้ย แล้วคือยังไงผมดูผมยังไม่เข้าใจ <coughs> แล้วผมชนะเลยปะ คือผมเล่นจุลงอยู่ใช่ไหมตอนนี้ ปั๊บรับไว้ อาจารย์ไว้โอเค แล้วก็ไปที่ห้องต่อ ผมจะมอบให้อัพ1เลเวลเลยวะ
天下創生、常に我が心にあ
2 3ว้า
天下。
อัพอีกหนึ่ง หลงรัก love love you มอบให้อีกหนึ่ง
天
พอปะ
天
โคตรโหดอะครับทุกคนไป
すでに。
ชีวประวัติ เฮ้ยไม่ดูเลยขาดจำคุกอะไรไม่รู้ไล่ล่าคนนี้ก่อน skip เลย โอเค แล้วก็เดี๋ยว เราอัปเกรดได้เลยปะ ไม่มั่นใจ
天下天下創生、
อ๋อเราต้องทำนี้ครบทั้งหมดแล้วก็
常に我が心にあり。
โห เราต้องซื้อไอ้ก้อนนี้ด้วยวะ เชี่ยเอาแล้วไง โอ้ยซื้อได้5ครั้งหินปลุกขุนโพน แต่จุลงเราก็เอาเรื่องอยู่ปะ
天下創生。
อัพเลยปะอัพทั้งหมด โอ เค ตึงเปรี้ยพี่น้องจ๋าตึงเปรี้ย ไหน quest รับสิ ปึ๊บปึ๊บ มีกิจกรรมอะไรอีกไหมที่แบบ มาแล้วผม มีอานุภาพประดุจอัศนีบาท เฮ้ยขนาดนั้นเลยอ่ะพี่ขนาดนั้นก็มา
天下
計画を立て行動することが。
ท้าสู้หน่อยนี่ จุลงอยู่นี่โอเค ผมมีอันนี้ใส่เข้าไป ปั๊บ ปั๊บสัตว์พูด เฮ้ยมาจากไหนวะไม่รู้แต่ว่าใส่ไปก่อน มาครับผมเอาเลยปะกด skip เลยปะโอ้โหเลือดกูผมเทียบไม่
死んでも離さないわよ。
เฮ้ยทำไมเลือดเราแทบไม่ลดเราชนะวะ
計画を立て行動することが国を
ไหนต่อดิ ปึ๊บ
天下
แต้มครั้งนี้บวก 4รางวัลอันดับ
計画を立て行動することが国を安定させる近道だ。
ของฉัน 568เย็ดเคโคตรเอา คือมันอ๋อมันวัดพลังฮะ ไหนดิ โอ้
天下創
แต้มครั้งนี้เรา 45
計画を立て行動することが国を安定させる。
อ๋อมันยึดแต้มสูงสุดของเราไว้เดี๋ยวขอดู skill จูล่งหน่อยแล้วกัน เอ้ยเฮ้ย มาแล้วจูล่งโอ้โหโอ้โหโคตรเท่
誰が止められよう。
แต่ตีเส้นตรงเหมือน OMG นะผม
死んでも離さないわよ。
โอเคครับผมมา
計画を立て行動
เฮ้ย
計画を立て行動することが国を安定させる近道だ。
รางวัลอะไร อ๋อมันต้องสู้ครบ10ครั้งโอเคเดี๋ยวจัดเลย10ครั้ง โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ครบ
を立て行動することが国を安定させる近道だ。
10ครั้งที่เรียบร้อยนะ แต้มก็ขยับขึ้นมาเป็น217ถือว่า มันอยู่ที่ดวงกันนะเนี่ยเกมเนี้ยเหมือน OMG เลยปะ รับมา ปั๊บปั๊บ โอเคค่อยว่ากันอีกที ปึ๊บ ต่อไปโบนัสทดสอบนี่คืออะไรนะ
天下
ไม่รู้อะแต่ผม อ๋อ เหมือนจะ get ละเหมือนจะ get ละ แบบ ลด damage critical วะนี่ว่าละ อันนี้ hit rate มีโอกาสติดเหรอหรือไง crit rate อ๋อ crit rate ด้านล่างโอเค
天下そ
อันนี้ร้านค้า
天下創生、常に我が心にあり。
เฮ้ แต่ผมคิดว่าเราควรจะซื้อนี่แหละ นะ
天下創生、
ยิ่งอัพไวยิ่งได้เปรียบถูกปะ
天天
ไหนดูสิ ไปที่จัดทัพแล้วก็ปึ๊บ
天下創生、
อ๋อต้องกดเลี้ยงดู
天下創生、
นี่ไง
常に我が心にあり。
โหใช้ 160เลยนะโคตรเยอะทุกคน
天
โอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมลองไปเล่นให้ถึงเวล30ไหมไม่รู้ว่าถึงหรือเปล่านะเมื่อกี้ได้พลังงานที่เราซื้อมาได้ตั้ง8อันเนี่ย ผมว่าน่าจะถึงอยู่นะ มีกิจกรรม dungeon ด้วยนะผมยังไม่ได้เข้านะแต่โอเคครับผมว่ารู้สึกว่าตอนนี้คลิปผมมันจะยาวเกินไปละโอเคผมก็จบกันไปแล้วนะผมสำหรับการเปิดรับสมัครนะผมก็ เฮ้ยจิตขุนพลแบบสุ่มนี่คืออะไร ได้โอ้โหอะไรไม่รู้มานะผม ก็คือเนี่ยเราใช้ไปทั้งหมดก็ได้ของมาประมาณนี้ถือว่าโอเคนะ โอเคไหมเพราะว่าเราเปิดไม่ต้องการันตีเราก็ได้จูล่งมาเลยครับ ถือว่าเท่ในระดับหนึ่งนะผม
天下創生、常に我が心にある。
สุดจัด โอเคผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่ในเกมหน้านะผมแต่ว่าก็เล่นเกมนี้ยาวๆนะครับแล้วก็สำหรับแฟนๆ OMG ก็รอติดตามนะผมเพราะว่าตอนนี้ผมดองคลิปไว้อยู่โอเคผมแล้วเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ